<laughs> เป้าหมายสูงสุดของพวกผมก็ ลดแบบพวกที่ติดไข้เลือดออกอะไรแบบเนี้ยครับว่าไข้เลือดออกก็เป็นโรคหนึ่งที่อันตรายเหมือนกันครับ
สามารถติดต่อกันได้
เมื่อกี้เข้าใจแล้วว่าเป้าหมายสูงสุดคืออยากจะแบบลดไข้เลือดออกใช่ไหมครับผู้รับผลประโยชน์สูงสุดที่น้องมองเอาไว้อะคือใครอยากให้อธิบายให้ชัดๆนิดนึงอะครับเพราะว่าจริงๆไข้เลือดออกหลายๆที่มันก็ไม่มีแล้วอยากให้น้องเล่าว่ามันมีอยู่ที่นี่จริงๆแล้ว ผู้รับผลประโยชน์สูงสุดเป็นใครและใครที่ยังติดอยู่อะครับ
คน ผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะคะก็คือน่าจะเป็นทางชุมชนค่ะเพราะว่าทางชุมชนแล้วก็เป็นผลดีให้กับ โรงเรียนด้วยนะคะเพราะว่าดูสภาพโรงเรียนก็น่าจะมีเพราะมันเคยมีคนติดแล้วนะคะพวกหนูก็ยังไม่อยากให้มัน
เกิดขึ้น
เกิดขึ้นมาอีกนะคะก็เลย คิด
ป้องกันไว้ก่อนครับ
ป้องกันไว้ก่อนก็เลย
อืมโอเคก็โครงการน้องตอนนี้เป็นถึงระดับพลอยแล้วใช่ไหมครับระดับต่อไปมันก็จะเป็นเพชรอะน้องคิดว่าอะไรที่แบบเป็นปัจจัยสำคัญที่โหยเห็นโครงการนี้แล้วน่าจะได้เป็นเพชรแน่เลยอะไรคือเจ๋งสุดในโครงการนี้แหละ
การลงพื้นที่มั้งครับ
น่าจะเป็นความร่วมมือของทางชุมชนกับพวกหนูว่า ร่วมมือกันได้ดีแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นแบบถึงพวกหนูไม่ถึงทีมเพชรพวกหนูก็ดีใจที่แบบได้ลงพื้นที่แล้วทางชุมชน
อืม
happy แบบนี้ค่ะดีใจ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พวกมองพวกหนูนะคะก็คือ
ว่า
การที่พวกหนูทำแล้วมันเห็นผลจริงๆค่ะ แบบโรงเรียนเราหรือชุมชนนั้นๆชุมชนใกล้ๆเรานี้ก็ไม่ติดไข้เลือดออกไม่เป็นไข้เลือดออกแบบเนี้ยค่ะพวกหนูก็อยากให้มองในส่วนนี้ด้วย
อืม อืมเป็นโครงการที่เจ๋ง
ว่า เป็นเป้าหมายสูงสุดที่พวกหนูต้องการที่จะทำ
อืม
เพราะว่าพวกหนูไปเผยแพร่ แบบรอบโรงเรียนด้วยชุมชนแถวรอบๆโรงเรียนเนี้ยค่ะพวกหนูก็ อยากให้มองในส่วนนี้ค่ะแบบว่าเขาจะไม่เป็นไข้เลือดออกกันอีกค่ะ
ได้
แค่เข้าชุมชนแล้วเขาก็บอกว่าดีใจจังเลยที่มาที่เอาโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาในชุมชนพวกหนูก็ happy มากแล้วค่ะ
ถึงไม่ติดทีมเพชรก็ไม่เป็นไรค่ะ
ทีมเพชรก็ไม่เป็นไรพวกหนูก็ดีใจแล้ว
โอเคเก่งมาก
คัด
นะครับมันก็